ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผม ห่างหายไปโดนครับกับช่องที่ทำกิน channel ครับผม วันนี้มีเวลามีโอกาสครับ มาใส่เบ็ดครับผมวันนี้พาท่านผู้ชมมาใส่เบ็ดปลากดนะครับเนาะนี่ ครับวันนี้ก็นี่ครับเบ็ด หกสิบคันครับ เนี่ยลูกปลาเค็งนะครับเนาะ นี่ครับ ใส่เบ็ดปลากดปลาเสียมครับปลาเนื้ออ่อนนะครับเนาะที่แม่น้ำซีครับ แม่น้ำซีจังหวัดชัยภูมิครับนี่ก็น้ำแดงน้ำไหม้มาครับผม อีไซนะครับเนาะริมฟังสีเนี่ยนะครับไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับใส่กันยังไงนะครับเนาะเนี่ยปลาเค็ง ครับใส่เบ็ดปลากดเนี่ยปลาเค็งใส่กันยังไงเกาะเกี่ยวกันยังไงครับ นี่ครับเกี่ยวเกี่ยวหลังนะครับเนาะ เดี๋ยวมาปักกันครับผม นี่ครับ ปากน้ำไปไหลที่ครับ นี่นะครับเนาะ ใส่เบ็ดปลากดเงี้ยปลาเค็งน้อยครับหรือว่าปลาหมอนะครับ ปักเบ็ดปลากดครับ บางทีว่าอีสานฮะคนทางภาคกลางอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับเนาะ พูดไทยในลาวเน่นะครับเนาะนี่ครับ ให้ร้อยอยู่ข้างหน้าบางทีนะครับเนาะ เดี๋ยวมาใส่หลังต่อไปครับผม ครับตอนนี้ก็ขามาฟังพี่ครับผม กี่ใส่ฟังพุ่นเนาะขามาฟังนี่เป็นเคลื่อนครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเดินครับเดินตามเลาะไปที่นะครับตามหินข้างล่างนะครับเนาะใส่ไปตามสายน้ำนะครับ นี่ฟังเป็นเขื่อนครับฟังนี่เป็นหมู่บ้านนะครับ ครับเดี๋ยวลงไปใส่ข้างล่างกันครับ กลับลงมาข้างล่างครับผม ปักตรงนี้กันครับ ปักริมแม่น้ำชีนะครับ ตอนนี้เบ็ดเกลือมาประมาณยี่สิบคันครับ เรียบตามสายน้ำนะครับ นี่ครับ เสียบไปในร่องหินเลยนะครับเนาะ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะเสียบยากหน่อยนึงครับ นี่ครับ แจ่มเลยครับ ไปต่อครับผม ครับเดี๋ยวกะ ที่ไทยทำแค่นี้ครับตอนแรงมาใส่เบ็ดนะครับเนาะเดี๋ยวมา รุ่นกันตอนคืนนะครับเนาะสองทุ่ม ก็รอบเช้าเท่านึงนะครับ เดี๋ยวใส่คันนี้ก็ จังค่อยมารุ่นกันกลางคืนครับ ครับตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มครับผม ในเวลามายามเบ็ดนะครับเนาะ กลางคืนก็จะมืดจังน้อยครับ ก็ใส่เลาะนี่เนาะเดี๋ยวยางเบิ่งจังน้อยครับ ก็ บางครั้งบางทีก็จะท้ายเอาแต่ช็อตที่ ได้ปลาเนาะครับเนาะบางช็อตก็ บ่ได้ถ่ายครับเพราะว่ามันมืดครับมองไม่ค่อยเห็นอันนี้ยังปกติครับ นี่เบ็ดคันหนึ่งครับ อาจจะไม่ชัดเจนนะครับเนาะกลางคืน ครับเรายางมึงอีกจัก น้อยครับ แถวนี้ใส่ไว้สามหลัง พูดครับ นี่ครับเบ็ดจะเป็นสีแดงๆที่นะครับเนาะ ติดสติกเกอร์ สะท้อนแสงไว้ครับ นี่ครับนี่แดงๆครับนี่มองเห็นเลยครับ คันนี้เหยื่อเบิร์ดครับ เหยื่อหมดคันแรก เตรียมมาไว้เปลี่ยนทายอยู่นะครับเนาะเหยื่อ ครับท่านผู้ชมครับ นี่พ่อครับคันนี้อยู่ครับคันนี้อยู่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่นี่นี่ครับนี่ปลายเบ็ดปลายเบ็ดครับ นี่ครับโอ้ยดึงยังปลายยังครับปลายยัง ปลาโอ้ยครับนี่ครับ หนึ่งแห้งหนึ่งแห้งครับ ปรากฏปรากฏครับ นี่ครับรอกำคืนมาแล้วครับแต้มแรก ครับท่านผู้ชมครับโอ้ยปรากฏใส่ไงครับกลางคืน นี่ครับ แต้มแรกมาแล้ว เนี่ยปลาเค็งนะครับเนาะมันมันครับ ขออนุญาต แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เต็มเลยครับผมนี่เต็มกำมือครับ ปรากฏปรากฏครับนี่ สุดยอด เนี่ยปลาเค็งครับใส่งามๆ ขอขอปากพอดีนะครับนี่ครับ ปรากฏ เต็มกำมือครับแต่ละตัว แม่น เสียงไอ้ หน่วยเดียมังลน อืม ว่ามีป่า
โอ้นอนอยู่ไม่ตาย
ครับเบ็ดนะครับเนาะ ครับก็มายามฟังทั้งพี่ จะบลงไปตรงหินเนาะมันยากยากครับเดี๋ยวเดินยามทั้งเคลื่อนครับ ถ้าถืออย่างไรก็จังค่อย ลงไปเอานะครับเนาะ อันนี้ อีกคันหนึงครับนี่ นี่ครับ เบ็ดสะท้อนแสงแดงๆนะครับเหยื่อยังเหมือนเดิมครับผม ต่อครับนี่ครับ คันนี้ก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับเบ็ด เดี๋ยวยามไปเรื่อยครับผมได้ปลาจึงค่อยถ่ายทำนะครับเนาะ ครับสำหรับคืนนี้ครับรอบสองทุ่ม มีขั้นสุดท้ายครับนี่ เดี๋ยวละ นี่ครับขั้นสุดท้ายครับปกติครับผม ฟังนี่บ่ได้จักตัวครับสรุปรอรอบเมื่อคืนนี้ได้ตัวเดียวครับปรากฏ นี่ครับ ใส่งามๆครับปรากฏตัวนี้ ครับเดี๋ยวรอรุ่นตอนเช้ากันครับผม ประมาณสักตีห้านะครับเนาะจะออกมายามอีกรอบนึงครับ ครับตอนนี้ก็ หกโมงเช้านะครับเนาะ ว่าจะมาตีห้าครับ ฝนตกครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าตอนเช้านี้ จะมาหรือเปล่าครับ คืนนี้ได้ไปตัวนึงนะครับเนาะ น้ำซีก็ขึ้นมาอีกน้อยนึงครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับแต่ว่าเบื้องตอนนี้ครับผม อย่ามาเรื่อยๆครับ ก็ค่อยกินมาเลยครับ อยากมา ฟังทั้งพูนครับนี่ขำสีฟังทั้งนี้บ่ได้ครับ อันนี้น่าจะเยื่อมดครับ ทันนะครับ ลุ้นกันตอนเช้า คันนี้ติดครับคันนี้ติด นี่ครับ นี่ครับนี่คันนี้ติดครับปรากฏปรากฏครับ นี่ครับ สาวนี่นะครับเนาะ ปรากฏครับ เหยื่อปลาเข็งหรือว่าเหยื่อปลาหมอครับลูกปลาหมอนะครับเนาะ ขออนุญาตดึงครับ นี่ครับ ใส่ถังครับผม แต้มแรกของเช้านี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวไปลุงกันต่อครับผม ครับนี่ก็เป็นไม้สุดท้ายครับเป็นเขื่อนแม่น้ำซีนะครับเนาะ นี่ครับหลังนี้ถืออยู่ตัวหนึ่งครับปลาเสียมนะครับเนาะปลาเนื้ออ่อนครับ นี่ครับ ยางเบิงยางรุ่นไปข้างบนนะครับเนาะ ฝนมันตกครับ ก็เอาบางช่วงบางตอนครับเดี๋ยวลงไปเอาครับตัวนี้ข้างล่างมันครับ บันไดทั้งพุ่นครับโอ้นะครับ ครับนี่ครับลงมาแล้วครับผม ฝนก็ตกลิ้นครับตกเบิดขึ้นครับคืนนี้ครับผม นี่ปลาเนื้ออ่อนครับ นี่ครับ อย่ารุดครับดึงเอาก่อนครับ นี่ครับ ปลาเสียมปลาเสียมครับนี่ปลาเสียมปลาเนื้ออ่อน ปลานุ่มปลาเสียมนะครับเนาะ นี่ครับ ครับ นี่ครับผลงานครับ ปลาเสียมครับเนาะ ถ่ายทำแค่ปลากดกับปลาเสียมสองตัวครับอีกสองตัวไม่ได้ถ่ายเนาะฝนตกนะครับเนาะ พยายามเศร้านี่ครับพยายามเรื่องนี้กลับมาแล้วครับฮอดบ้าน ผลงานวันนี้กลับมาคืนนี้อีกตัวหนึ่งครับ
แกงใส่ผักติ้วอร่อยมาก